วัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายแสนสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านหมูดาวนะคะ มาน้องดาวมามาลากกระถินกับพี่ บัวบานเลย โอ้น้องดาวอยู่นู่นนะคะ พักก่อนพักก่อน โอ้นู่น หมูดาวซ้อมแล้วบ่ ซ้อมยัง
นี่ครับเปิดโฆษณาครับ
เปิดโฆษณา
โต๊ะทำงานนะฮะคลาสสิกมากเลยครับ ติดดินติดดิน
ช้างเขาก็ยังนอนติดดินกินติดดินคนก็ต้องทำด้วยกัน
อ่า เรามาดูหมูดาวนะคะมาเร็วเห็นเห็นพี่บัวบานมานะคะดูสิ นู่น
เราก็ปฏิเสธ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้หมู บัวบานก็ ออกต่อแล้วนะคะ พักบ้าน น้องดาวแป๊บหนึ่งนะ ผู้ใด ไหนเขาบอกว่าช้างชนช้างนะครับ โอ้ ระวังรถพ่วงเด้อรถพ่วงเด้อ เออ
บุญไปน้ำแน่นี่
ให้อุ้มบุญขึ้นข้างหลัง
โอ้ให้บุญขึ้นเลยขึ้นได้บ่
ให้หมูหน่อยขึ้นรถข้างหลังนี่
ไปไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
เอาเดี๋ยว
ขึ้นรถขึ้นรถแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลองลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง ขึ้นเอาขึ้น
เอา อยากขึ้นกับพี่บัวไหมเอา
ขึ้น รถจอดบ่ได้รถจอดบ่ได้โอ้ยซอยอยู่เอาไป
เอาซอยอยู่ตัวพุ่นโอ้ก็ซอยอยู่โอ้ โหเก่งค่ะ
โอ้เดี๋ยวเอา
น้องอุ้มบุญช่วยอยู่รถด้วยนะคะ
เอ้ย
เออเอาซอยจับเออดึง
อ่ะดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ดึงไว้มันถึงขาพี่บัวบานนั่นนะเออ จับจับไว้
โอ้ยรถแห่กฐินตัวนี่แม่
แม่น
โอ้ซ่อมไว้รถแห่กฐิน
ซ่อมไว้เพราะว่ามือนี้ยังคุกคาอยู่นะมันติดขา
แคบเนาะรถแคบบ่เฮ็ดจังได
บ่บ่ไม่เพิ่นไว้อันนั้นโพดท่าน
โอ้ยซ่อมซ่อมซ่อมรถแห่กฐิน แน่ใช่ว่าเขาสิไปทางพุ่นเขาขึ้นมาทางผี
อุ้ยเขาเห็นผู้บ่าวไป
เห็นผู้บ่าวไปนำเขา
โอ้เป็นผู้บ่าวไปนะผู้บ่าวก่อน
เอาซอยอยู่แล้วซอยอยู่แล้ว
เอาซอยอยู่ซอยอยู่แล้วแล้วซอยอยู่เออ
อ่านจับไว้จับไว้
เก็บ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 ฮอบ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 
เอ้ยเห็นผู้บ่าวไปบ่ได้เลยค่ะ
อืม
ย่างนะกดผู้บ่าวเลย
แล้วเปลี่ยนทิศทางแล้ว
ฮอบฮอบ
<laughs>
ผู้บ่าวเลยเอาฮอบ
เอาเอา
เก็บเออเก็บ
เออ
เก็บ เก็บ เดี๋ยวนะเขาท่าเลยตัวนี้
คือแล้วคือแล้วมือหลังก็ไปซอยอยู่เขาได้แล้วได้บุญน้ำเขา
บุญใหญ่เลยเนาะ
บุญกฐินอีก
อืม
บุญใหญ่
คักเลยค่ะยิ่ง
อืม
เออบุญบุญมื้อนี้บ่มีไผปันแจกเด้อ
ใหญ่
แมน
แจกบ่ได้คือบ่ได้ภาคกลางเด้อแจกบ่ได้
โอ้ยคน
เอาฮอบ
ผู้สาวจะได้บ่ลงโตพอเถื่อเลย ตะบานออกบานออกอยู่นี่
กินได้กินเก่งแห้ง
เนาะเบิ่งแก้มไหม พอได้เห็นหลายมือแล้วเบิ่งว่ะ
กินโผแข้งลื่นแล้วกินน้ำมาน้ำเนี่ย
โอ้โยอยู่เบิ่ง แก้มก็พอแก้มพุงก็พอพุง
เอ้ยเอา เอาซอยพี่บัวแล้ว
เอาดันดันซอยพี่บัวเลย
<laughs> ดันแล้วดันแล้ว
เอา ขึ้นรถไปยังหล่าผู้เบาไหม
อ๋อ
เลย
<laughs> เบิ่งว่าขาผู้บ่าวมันติดรถอยู่
เอาดันดันแห้ง
รถ
เอาดัน
ต้องต้องผูกเงากูนี่บ่คือจังไดต้องหาไม้เงากูนี่เนาะจักหน่อย
แมนต้องผูกเหย้ากันนี่ นี่ไม่เขาเหย้าอยู่
ไม่เขายาวอยู่ครับนะไอ้
เดี๋ยวมันต้องลองกำลังลอง
แค่กำลังล่องซื้อนะ
โอ้กำลังล่องโอ้ยพอดีเลยรถลากกฐิน
อืม
เอาขึ้น
โอ้งานใหญ่งานใหญ่
เก็บเก็บ เก็บ ไม่บ่ใหญ่จี
โอ้ยจากกันยังไปนะเนาะ
เฮ็ดไม่น้อยๆเก็บ
ต้องต้องไปยืดไม้ออกอีกนะคะเพราะว่าไม้ยังยาวอยู่นะคะ
เก็บ เก็บเอาเก็บ เก็บกอดเลยกอดกอด
ต้องต้องเอาไม้ ขยับขึ้นไปอีก
กอด
อืม
นะ
กอดเออเออกระทากระทากอด
ผู้ใดเลยสิเต้นเต้นหน้ารถแห่ มีคนเต้นบ่
กอดโอ้ตั้ม
มีรถเฮบ่ล่ะ
โอ้
<laughs>
มีรถแห่นำตัวผู้ใดเนาะสิเต้นหน้ารถแห่พวกอุใจสิได้เต้นให้เขา
กอดเลยกอด กอด เต้นให้เราท่าเลยแล้วเนาะ
มาอุ้มบุญเก็บแล้วเก็บแล้วน่ะ
ไอ้ยัง
เก็บกล้วยน่ะ
เอาเอาเอากล้วยกล้วยกล้วย
ไปแล้วค่ะว่าสิไปหาน้องดาวพ่อผู้เบา
ครับ พอผู้เบาใหญ่มานำเขาเลย
เลย เลยยางน้ำก้นผู้เบา
กอดเก็บ เก็บ เก็บเออเก็บ เก็บดีๆก็ไม่งานไงจะมาแล้ว
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
อืมก็เก่งแล้วครับอุ้มบุญดูสิครับ
กอด กอดดีๆเก็บดีๆ
โอ้พี่บัวนิ่งขนาดเนาะ
อืมนิ่งแห้ง
นิ่ง
ไปบ่ได้เด้ครับ
โอ้เพิ่นลากทุกปี ลากตั้งแต่มาอยู่นี่ก็ลากทุกปีนะพี่บัว
กอดกอด
ก็เลยเก่งแล้วนิ่งมากนะคะ
กอดเก็บเก็บ เก็บเอาเก็บ เก็บเออเก็บดึงไว้ดึงไว้นะดึงไว้
อืมดึงรถพี่บัวไว้เอ้า
เก็บเก็บ เก็บดีๆ ไอ้ยะขอท่าตัว
อืม
คือแล้วคือแล้ว
เดี๋ยวขอจับหน่อยนะ
เก็บเลย เก็บดีๆ
ให้สาว
ขอตบดูท้องหน่อย
มื้อนั้นให้สาวอุ้มบุญย่างเยี่ยมขางพี่บัวน้ำ
เก็บ
เออ
เนเด้อมือบุญกฐินเนี่ย
กอดเด้อกอดเด้อ กอดเด้อกอดเด้อกอด กอดเด้อ กอด นั่นนั่นเห็นหยา
เอ๊ะ
นี่ก็ยูทูบเบอร์นะครับตุ้มบุญ อันนี้พายแซมสั้นนะฮะ ไม่เอาพายแซมสั้นมาแห่นะครับวันนั้น
แห่แห่ค่ะแห่
เอาแห่แล้วกัน
แห่บุญก็แห่บ้านบุญกันเด้อ
แห่ยัง
บ้านบุญมีกับมีของกฐินด้วยกัน
เต
แห่ไปหาน้องดาว
ไปหาน้องดาวลาไปเป็นกระบวนใหญ่ไปเลยเป็น
เออ
เตอตึงเตอตึง
แห่ไปห้องเพิ่น อุ้มบุญกับสิแห่ไปห้องเพิ่นคือกัน
อ๋อ
มาครับมาครับ
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
โอ้น้องพลอยก็ยังอยู่นะคะยังไม่ไปไหนนะคะ
อ้าวดันครับ
โอ้
กด
โน่นส่วนด้านนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะยังประมูลยาวอยู่นะคะ
สามพันบาทครับสามพันบาทแล้วคุณพี่เป็นพิษ เป็นพิษครับ เหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีครับ
แม่
อ้าว
ค่อยก็มาตัวนี้
เหลือตุ๊กตาน้องการอีกตัวหนึ่งทำอะไรกัน
ค่อยก็มาอยู่นี่คือกันค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันครับชาวช้างครับ
อ่าตอนนี้ก็
เอาละครับเก้า
ทดสอบรถมาถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้แก้ไขใหม่นะคะ
แปด อันนี้เราจะประมูลกันนะครับ
เอาเลย
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งศูนย์โอเค
ประมูลบ่ได้เงิน บ่ได้เงินไหน ประมุน
คุณพี่เพนพิษนะครับ
ไอ้นี่มาดิ
วันนี้
เอา
คุณพี่เพนพิษได้
ขออุบุญ
เพิ่นเพิ่นทำบุญเต็ม
ประมูลหมดไปห้า
เออ
เอาประมูล
พันแล้ว
ทำบุญสร้างตกงาน
เออเอาเฮ็ดซอยเพิ่นไป
อะ
ประมูลซอยเพิ่นเออ
อะไรนะ
บุญครับ
อุ้มบุญ
อีลี่วดิ
อุ้มบุญเอออุ้มบุญ
เอาอุ้มบุญไปออกกล้องเขาแน่นั่นน่ะ
อุ้มบุญอยากทำบุญนำ
อุ้มบุญครับอุ้มบุญก็อยากทำบุญ
เอาไป
เอออยาก
ด้วย
มาเลยครับมาเลย
ทำบุญนำ ให้ประมูลเลย
ขอช้างมาร่วมประมูลอีกครับของอุ้มบุญ
อืม
เดี๋ยวนะ ต้องขอโมทนาบุญกับคุณพี่เพนพิษวันนี้ได้ประมูลขอไปสองสามชิ้นน่ะที่ผมจำได้มีหมวก
นู่นอุ้มบุญ
สองพัน แล้วก็ตะขอ
อืม
สามพัน เป็น ห้าพัน บาทแล้ว ผมว่าสับปะรด หมื่นห้าพัน นี่อยู่อยู่ไม่ไกลนะ
ใช่แล้วครับ
ได้แล้วแล้วก็ต้องขอ
อืม
ขอบคุณกับพ่อวุฒิด้วยนะครับที่พาน้องอุ้มบุญมาแล้วเห็นเราไลฟ์สดทำบุญอยู่นะครับ
อืม
เลยบอกว่าอยากให้อันนี้เป็นที่ระลึกของแฟนคลับเลย จัดให้แฟนคลับเลยฮะ
อ๋อ
ขอน้องอุ้มบุญนะครับ
พ่ออุดก็ร่วมประมูล
ทำบุญร่วมทำบุญด้วย
ทำบุญร่วม
ด้วยนะคะ
กันร่วมทำบุญด้วย
ทำบุญนะครับร่วมทำบุญโอ้โหตบมือให้พูดนะครับ
เพื่อช่วยช้างที่ตกงานนะคะ
ช่วยช้างตกงานร่วมทำบุญด้วย
แหมโอ้ เอาเอาเอาดักดักดัก
ลูกสาวกับมานั่น
เอาเป็นว่าให้ไม่ต้องเป็นเวลาให้เสียนาฬิกาครับ ผมจะเริ่ม ประมูลเลย
เอาเอา เอาพี่บัวยกขาอยากออกแล้ว
อยากออกแล้ว พี่บัวอยากออกแล้ว
เริ่มได้ครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่า คุณจะร่วมทำบุญได้
เท่าไหร่
เอ้าไม่มีแต่ขอใช้กับช้างก็จะมีขอใครไม่รู้ใคร
โอ้ย ยืมยืมก่อนยืมก่อน
โอเคครับโอเคครับ
อ่าตอนนี้เราก็ได้ถอด
เวลาได้เริ่มไปแล้วสิบวินาที
อันนี้ออกแล้วค่ะต้องมา
ตกแต่งครับ
ตกแต่งใหม่นะคะเพิ่มความยาวขึ้น
ใช่ครับ
จะขอน้องบุญครับเริ่มได้
เพื่อจะได้ไม่ไปชนขาน้องบัวบานนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่พันเก้าสิบเก้าบาท
เพราะว่าบัวบานโตขึ้น
ใช่ทุก
แต่ก่อนคุณปู่บอกว่า
จะขอน้องอุ้มบุญเริ่มเป็นลักษณะนี้ครับ
ใช้ประมาณนี้
ประมาณนี้พอดี
อันนี้
ทุกปี
ใช่ครับ แต่ว่าปีนี้
ปีนี้พี่บัวเราโตขึ้นนะคะ
เป็น
เป็นหนุ่มแล้ว
โตเร็วครับ
เสื้อเท้าช้างนะครับใช้เพื่อช้างนะครับ
ก็เลยบอกว่า ต้องทำใหม่
ต้องทำให้ยาวกว่าเดิมนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
รายได้ทั้งหมดนำไปให้ช้างที่ตกงาน
อ่า
มีแต่แบบทานน้ำใจ
นี่ก็ได้
วันนี้
หลั่งไหลเข้ามาเลย
มาพักแล้วนะคะวุ่นวายนะคะวันนี้
วุ่นวาย
มีกี่เชือกนะ
ตอนแรกผมเริ่มคนเดียวใครผ่านไปผ่านมาต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่วุฒิด้วยนะ
มีน้องพลอยทองนะนะคะมีน้องอุ้มบุญนะคะ
ครับผม
จ้
ที่
อืม
า
ช่วยช้างที่ตกงาน
จ้าอยากทำบุญด้วย
เรามีเงินเดือนมีอะไรแล้วแต่ว่าช้างที่ยังไม่มีเงินเดือนนะครับต้องขอบคุณด้วย
จ้า
และขอขอบคุณ เอฟ ซี พันกว่าคนที่ดูนะ
ที่ดู
พันห้าร้อยบาทครับ
โอ
หาที่ไหนไม่ได้ครับนี่หา
้
เอาเอาเอาวุ่นวายครับ
ได้ที่นี่ ได้ทำบุญช่วยช้างแล้วยังได้
เอาเอาไปหาผู้บ่าวไป
ที่ระทึกเอ้ย
ตกหลุมนะ
คุณเลยคุณเลย
ดูดูหลุมนะ อุ้มบุญนะ
ไปก็ได้เลย
อันนี้คือชุมนุมช้างครับชุมนุมช้าง
นี่ค่ะ
ทีมช้างก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะคะ
เขากำลังชุมนุมกันนะ
โอ้ยอุ้ยเบิ่งป่าชื่นใจเห็นน้องอุ้มบุญมาก
โอ้ดูอุ้มบุญนะ เอาเอาไปเล่นนั่นนั่นเขา เออเบิ้งพุ่นพุ่นเอาหินเล่นหินเล่นหินแบบ
นี่นะครับ เอาสองพันหรือเปล่า
สองพัน
โอ้โห พี่เอกพูดถึงเล่น เออพี่เอกพูดถึงเล่นประมาณร้อยร้อยกว่าบาทนะครับผมจับปุ๊บ
เอ้ย ราคาขึ้นทันที
สองพันหนึ่งเลยครับผม โม้ขี้โม้เป็นไงล่ะขี้โม้ครับขี้โม้แต่ของพี่เล็กพี่เล็ก
เริ่ม เริ่มเริ่มทำบุญด้วย
พี่เล็กเนี่ยเอามาร่วมทำบุญเนี่ยเท่าไหร่นะ อันนี้ก็สองพันนะครับที่ประมูลได้
หมวก อืม
อันนี้ก็สองพันห้าเป็นสี่พันห้าแล้วอันนี้ก็สามพันหนึ่งร้อย
อืม
สี่พันห้าเป็น เป็นเจ็ดพันเจ็ดพันหนึ่งร้อยโอ้โห
ของขวัญแล้วก็ประมูลไปหมดแล้วนะมาช่วยสามชิ้นก็วันนี้
ยอดมากเลย สองพันสองพันสองครับคุณ
นะครับ
วาสนา คุณสองพันห้าคุณวาทิสา
แม่นครับ หมวกก็เอาไปแล้วครับ
พุ่นพุ่น
อุ้มบุญครับ
ตะโขสองอันครับผม
เจ้าเบิ้งหางลูกน้องจะเด้อลูกสาวจะเด้อนั่น
ครับนี่
ทั้งคนให้แล้วก็คนรับ
โอ้นี่ครับ
คนเอามือเปล่าด้วยผมมีแต่พอเลย
ผมเป็นยังครับของเขาดีอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ
ครับ
บัวบานอย่าทักทายน้องนะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เหลือเวลาอีก
ครับช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับฝากกดติดตามฝากกด
สามนาทีครับ
subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ
รอรอรอลุ้นด้วยกัน
ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ
อยากให้ได้เยอะๆได้เริ่มทำบุญ
สวัสดีค่ะ